รายการ Glocal Digiradio FM 107.25 MHz นะคะ มาไขข้อสงสัยคุณผู้ชมกับคุณผู้ฟังที่อยู่ในระหว่างการรอฉีดวัคซีน หรือที่ได้ฉีดวัคซีนไปแล้ว แล้วก็รวมไปถึงข่าวลือต่างๆด้วยนะคะ กับเภสัชกรชัยวัฒน์นะคะ
ได้ครับ
ท่านเป็นผู้ช่วยคณบดีโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ อาจารย์เป็นคนจัดหาวัคซีนมาเพื่อโรงพยาบาลที่นี่ด้วย
ครับเป็นจุด ใช่ครับประสานงานกับส่วนกลางก็คือ จังหวัดสสจจังหวัดนะครับเพื่อจัดสรรวัคซีนให้กับประชาชนซึ่ง2สัปดาห์แรกเนี่ยเป็นกลุ่มของ ผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มผู้มี7โรคเรื้อรังนะครับที่เราดูแลอยู่ก็รวมทั้ง2สัปดาห์ประมาณ เกือบ 3,000 คนนะครับ
ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะพาเราไปดูกระบวนการในการฉีด วันนี้ไม่ได้มาฉีดนะคะ แต่อยากเห็นว่าเขาฉีดกันอย่างไร และเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันกับอาจารย์ถึงรายละเอียดของวัคซีนต่างๆ พร้อมๆกับเรามาดู เอ๊ะ ข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นในโลกออนไลน์ พูดกันไปเยอะมาก มันความจริงมันคืออะไร
ยินดีครับ
เราอยู่กับเภสัชกรกันวันนี้ในรายการ Glocal Digiradio นะคะ เราตามไปดูคุณหมอพาไปดูการฉีดยากันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ อาจารย์หมอเมื่อกี้เราเดินผ่านจุด เช็คความร้อนในอุณหภูมิร่างกายตัวเราเป็นสีส้มแต่ถ้าเกิดเขามีไข้สูงคะอาจารย์หมอ
ครับผม ก็จะออกส้มหรือถึงแดงก็จะเป็นมันเป็นการ thermal ครับวัดอุณหภูมิของร่างกายเรา
มันจะร้องเตือนเลย
วัด body มันจะร้องเตือนว่า
อ๋อ
ก็จะได้เพราะว่าบางคนเนี่ยท่านอาจจะ มาพร้อมญาติญาติท่านอาจจะมีไข้หรือมีอะไรก็จะได้สกรีนในจุดที่สกรีนอุณหภูมิไปในตัวเพื่อจะได้เข้ามาในเนี้ยจะได้เป็นคนที่ไม่สุ่มเสี่ยงเพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่ามีแฝงหรือเปล่าเพราะว่าประชากรที่มาในแต่ละวันเนี่ยบางวันเยอะ ก็ อาจจะทำให้การมาเกิดเดี๋ยวจะเกิดคลัสเตอร์ใหม่ในที่ฉีดวัคซีนได้ครับ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังกันเลยถ้าถูกสกรีนออกก็ต้องกรุณาอยู่ข้างนอก
ต้องระวังใช่ครับ ใช่ครับอยู่ข้างนอกครับเราก็จะมีพื้นที่โล่งด้านนอกเพื่อให้รอญาติได้รอญาติของท่านได้ข้างนอกเหมือนกันนะครับ
อย่าเข้ามาเพราะมันเป็นแอร์ พอเมื่อเข้ามาแล้วก็ยื่นบัตรประชาชน
ประชาชนเพื่อ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ จุดที่ลงทะเบียนเกี่ยวกับทำเวชระเบียนเพราะว่า เราต้องการข้อมูล ของผู้ที่มารับวัคซีนเนี่ยไว้ในเวชระเบียนของโรงพยาบาลด้วยกรณีที่ใช้ในการติดตามต่างๆเราจะได้ส่งต่อข้อมูลไปยังโรงพยาบาลได้ด้วยว่าท่านได้รับวัคซีนอะไรได้ไปวันไหนแล้วกรณีที่เช่นอนาคตเนี่ยมีการนำมาขอใบรับรองแพทย์ต่างๆเราก็จะได้สืบค้นจากเวชระเบียนของโรงพยาบาลเราได้
อืม
ว่าท่านมาวันไหนฉีดครบแล้วหรือยังนะครับ
อย่างนี้เหมือนกับคล้ายๆพาสปอร์ตวัคซีนป่ะคะที่บอกว่าเดินทางไปต่างประเทศก็มีพาสปอร์ตวัคซีน
จุดนั้นก็จะเป็นจุดของตัวโปรแกรมโควัคซีนที่จะมีใบ
อืม
certificate ให้อยู่แล้วครับแต่เนี้ยเราใช้เพื่อสำหรับในโรงพยาบาลเราเองส่งต่อข้อมูลกันในโรงพยาบาลเราเองเพราะว่ากรณีที่อนาคตเราไม่รู้ว่า ตัวพาสปอร์ตวัคซีนหรือตัวโควัคซีนที่กระทรวงทำเนี่ยไม่รู้ว่าจะอยู่นานแค่ไหนเพราะว่าเราก็ได้ยินมาว่าระบบหมอพร้อมเนี่ยมีการไปปิดเปิดๆแต่ว่าถ้าเรามีข้อมูลในเวชระเบียนของเราเนี่ยเราก็รับประกันได้ว่าคนไข้ที่หรือผู้มารับบริการของเราเนี่ยเราจะมีข้อมูลประวัติทุกอย่างอยู่ในเวชระเบียนของเรา
อืมฉะนั้นตอนนี้มันมีแอปพลิเคชันหลายอย่างมากนะคะของเราเองก็มีด้วยเช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงจุดอื่นนะคะคุณหมอคะ
ใช่ครับ ครับ ครับผม
ตั้งแต่เราฉีดมานี่มี error เกิดขึ้นไหมคะหมอ
ไม่เคยเกิดเลยครับเพราะว่าตัวโปรแกรมเนี่ย หนึ่งคือตอนนี้เรามี2วัคซีนที่เป็น2วัคซีนหลักก็คือ AstraZeneca กับ Sinovac จุดนี้จะเป็นจุดที่ บอกเลยว่าท่านเนี่ย ใบ register เนี่ยจะได้วัคซีนอะไร ถ้าเป็นวัคซีน Sinovac มาใช่ไหมครับแล้วเราไปฉีด Astra เนี่ย จะไม่ผ่าน
อืม
ก็จะเป็นระบบคลิกคานกัน
มันไม่สามารถสลับได้เหรอจากยี่ห้อนี้ไปอีกยี่ห้อหนึ่ง
ว่าสแกนไม่ผ่าน คือจริงๆแล้วเนี่ยในเข็ม1เนี่ย
อืม
ในเข็ม1เนี่ยสามารถฉีดยี่ห้อไหนก็ได้ครับแต่ว่าตัวเข็ม2เนี่ยจะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าใครฉีด ยี่ห้ออะไรแล้วเนี่ยเข็ม2เนี่ยต้องฉีดยี่ห้อนั้นเพื่อจะได้ติดตามอาการถูกแล้วก็ระยะเวลาก็มีผลอย่างของ Sinovac เนี่ยจะใช้เวลาแค่4สัปดาห์ในเข็ม2แต่ถ้าเกิด AstraZeneca เนี่ยต้องใช้เวลา16สัปดาห์ถึงจะฉีดเข็มที่2เพราะฉะนั้นเวลามันต่างกันการนัดถ้าเราให้วัคซีนผิดเนี่ยการนัดในเข็ม2จะมีปัญหา ดังนั้นก็จะถูกสกรีนตั้งแต่ ออกใบ register ว่าได้อะไรแล้วก็การสแกนของวัคซีนที่ได้วัคซีนไปเนี่ยเพื่อเป็นการยันกันว่าได้สิ่งที่ถูกต้อง
อืมเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อมูลที่เราทุกคนต้องใส่ใจตัวเราเองด้วย
ครับ เราก็มีเรื่องของสแตมป์เวลาเขาจะมีจุดเวลาว่า
ค่ะ อืมๆ
หลังจากที่รับวัคซีนแล้วเนี่ย30 นาทีเนี่ยจะเป็นเวลาเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ใบที่นำทางตรงเนี้ยจะใช้ไปยังจุดสุดท้ายที่ก่อนกลับเพื่อสแตมป์เวลาว่า เราได้เฝ้าสังเกตอาการครบ เราถึงจะ check out ออกได้ ถ้าสแกนไม่ผ่านก็แปลว่ายัง
อืม
check out ออกไม่ได้
เห็นมีสติกเกอร์ติดที่หน้าอก
ด้วยครับสติกเกอร์เนี่ยเป็นการบอก
ใช่ไหมคะเข้า 8.21 เลิก 9.21 อะไรเงี้ย
ใช่ครับเพื่อเป็นการ คือเนื่องจากมันเป็นวัคซีนใหม่ครั้งแรกในประเทศไทยดังนั้นเนี่ยจึงมีการที่ติดตามอาการไม่พึงประสงค์และการไม่พึงประสงค์ส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดขึ้นเนี่ยภายใน30นาทีแรก
อืม
ถ้ามีอาการแพ้นะครับดังนั้นเนี่ย30นาทีแรกเนี่ยจึงเป็นเวลาที่มาตรฐานที่เราใช้ในการเฝ้าสังเกตอาการว่ามีแพ้มีอะไรไหมถ้าแพ้หรือมีอาการข้างเคียงใดๆจะได้รีบดำเนินการแก้ไขได้ทันท่วงที
อืมอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่เราอยู่และได้เห็นจากคุณหมอโดยตรงเลยนะคะเป็นระบบ ดูแลที่ดีมากเลยนะคะนอกจากจุดที่2แล้วไปจุดที่
ครับ ก็จะเป็นจุดชั่งน้ำหนักความดันนะครับก็เป็นการสกรีนเพราะว่าบางทีถ้ามีความดันสูงต่างๆเนี่ยเราอาจจะให้พักก่อนเพื่อให้ความดันเนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะปกติก่อนเพื่อจะได้แยกได้ว่า
ชั่งน้ำหนักวัดความดันค่ะ
เป็นความดันสูงจากวัคซีนหรือเป็นความดันสูงจากตัวร่างกายเราเองเพราะว่าบางทีอาจจะตื่นเต้นนะครับคนมาครั้งแรกเนี่ยส่วนใหญ่ตื่นเต้นความดันจะขึ้น
<chuckles> ใช่ๆๆๆ
ในผู้สูงอายุก็มีปัญหาเหมือนกันว่าความดันขึ้น เราก็เลยนั่งนั่งพักสังเกตอาการก่อนหรือบางทีอาจจะเดินมา แล้วความดันขึ้น
อืม
ก็เราก็ให้มีจุดที่วัดซ้ำอีกทีหนึ่ง
อืม
จนแน่ใจว่าโอเคคุณน่ะไม่ได้มีความดันสูงจริงๆไม่ได้เป็นโรคความดันสูงจริงๆก็จะเข้าการฉีดรับวัคซีนนะครับ
อืม ถ้าอย่างงี้แสดงว่าคนมีความดันสูงมีโอกาสเสี่ยงต่อการใช้วัคซีนไหมคะคุณหมอ
เปล่าครับเพื่อจะได้แยกว่าอาการไม่พึงประสงค์เนี้ยมาจากวัคซีนหรือไม่ใช่มาจากวัคซีนื
อ มแต่ไม่เกี่ยวไม่
เราต้อง ไม่เกี่ยวครับ
เสี่ยงอ๋อค่ะ
ใช่ครับใช่ครับความดันเนี่ยไม่ได้ทำให้มีผลว่าข้อห้ามในการฉีดวัคซีนไม่ใช่เพียงแต่ว่าจะได้แยกอาการหลังการฉีด
เออ อืม อืม
ว่าความดันขึ้น จากวัคซีนหรือ จากตัวโรคที่เป็นอยู่แล้ว
เห็นไหมเมื่อตะกี้เราสื่อสารกันง่ายๆเราอยู่กันแค่เนี้ยคุณหมออธิบายเมื่อกี้ยังตีความหมายเข้าใจไปผิดเลยนะว่าความเสี่ยงจากการที่ความดันสูงขึ้นเนี่ยมันอาจจะมีผลต่อการฉีดวัคซีนอะไรเงี้ยถ้าไปตีความหมายงี้คือข้อมูลผิดเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับ ครับ ก็ใช้ในการในจุด อื่นๆว่าโอเค baseline ที่ไม่ได้รับวัคซีนเนี่ยเป็นเท่านี้หลังฉีดไปเนี่ยเป็นยังไงบางคนอาจจะไม่ได้ความดันสูงเช่นหน้ามืดอย่างเงี้ยครับ
อืมๆ
เช่นหน้ามืดอะไรเงี้ยเราก็จะได้ใช้ต่อว่าโอเคตอนเริ่มต้นของการรับบริการนะความดันอยู่ในช่วงนี้แต่พอฉีดไปเรามีอาการวูบหรือมีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ยังไม่เคยเกิดนะครับแค่
เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังเฉยๆค่ะอืม
เตรียมตัวไว้เตรียมตัวไว้ครับ ต้องเตรียมไว้ทั้ง ทุกสถานการณ์เพื่อไม่ให้คนเพื่อให้ผู้มารับบริการเนี่ยปลอดภัยที่สุด
ค่ะเป็นระบบการป้องกันที่ดีมากของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรของเรานะคะเดี๋ยวคุณหมอจะพาเราไปดูกระบวนการฉีดนะคะ
ครับ
เราไปดูกันวันนี้เราไม่ได้มาฉีดแต่เราไปดูเขาฉีดกันค่ะ
ครับผม
ก็เมื่อพบแพทย์เสร็จแล้วนะครับผู้ป่วยก็จะมาที่จุดฉีดวัคซีนนะครับเราก็จะซักประวัติผู้ป่วยอีกรอบหนึ่งนะครับ คนไข้มีประวัติแพ้ยาอะไรไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีนะครับเคยฉีดวัคซีนอะไรแล้วมีประวัติแพ้ไหมครับ
โอ้เคยฉีดแต่เป็นนักเรียนนั่นน่ะ
โอเคครับ
มันก็จะเจ็บแขน3-4 วัน
โอเค
แล้วก็ไล่ต่อยแขน
ครับหลังจากนั้นเราก็จะนำวัคซีนนะครับออกมาจากกระติกนะครับ ซึ่ง วัคซีนก็จะแช่เย็นอยู่ หลังจากนั้นในวัคซีนแต่ละขวดเนี่ยจะมี serial number เพื่อที่จะใช้ติดตามเวลาที่หากวัคซีนมีปัญหาหรือว่าอะไรเราก็จะสามารถติดตามให้คนไข้กลับมาได้นะครับและทราบว่าคนไข้ฉีดวัคซีนล็อตอะไรไป ครับ อันนี้เป็นพื้นที่เตรียมยาสำหรับเภสัชและพยาบาลนะครับ ก็จะเป็น ขวดวัคซีนอันนี้เป็นวัคซีนของซีโนแวคนะครับ แล้วก็ต้องคลีน ขวดก่อนที่จะเข้าพื้นที่เตรียมยานะครับตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่สะอาดนะครับ เมื่อแกะฝาขวดเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องเช็ดที่ฝาขวดอีกรอบหนึ่งนะครับ เข็มที่ใช้ดอวัคซีนนะครับเป็นเข็มขนาด1 cc โดยปกติเราจะใช้เข็มนี้ในการฉีดอินซูลินนะครับคนไข้ที่ฉีดอินซูลินก็จะคุ้นเคยกับเข็มประเภทนี้นะครับ เราก็จะมีการดีดที่ไซริงเพื่อไล่ฟองอากาศที่เกิดขึ้นนะครับ
คือในเข็มจะมีฟองอากาศไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับในเข็มห้ามมีฟองอากาศครับก็เภสัชและพยาบาลก็ต้อง double check ดูว่ามีฟองอากาศติดอยู่ที่หัว puncture หรือเปล่าหรือว่ามีอยู่ข้างในเข็มหรือเปล่านะครับถ้ามีก็ต้องดีด ใช้เวลาขั้นตอนนี้ประมาณ ตั้งแต่เริ่มดอจนถึง พร้อมฉีดเนี่ยน่าจะประมาณสักนาทีหนึ่งต่อเข็มนะครับเสร็จปุ๊บเมื่อดอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ขนาดยาอยู่ที่ 0.5 ซีซีนะครับก็จะส่งต่อให้พยาบาล พยาบาลก็จะทำหน้าที่เปลี่ยนหัวเข็มเป็นหัวเข็มที่ใช้สำหรับฉีดเข้ากล้ามเนื้ออีกทีหนึ่งนะครับ
รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้กำลังจะฉีดยา
ก็โอเค
ตื่นเต้นไหมคะ
เฉยๆด้วย
ไม่เป็นลมนะ
มันเป็น
อย่าเกร็งแขนนะคะ ปล่อยสบายๆค่ะ
<laughs> ครับ
เจ็บนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวน้ำมันเดี๋ยวไฟนะเธอลุกท่วม
ปวดไหมคะ
ไม่ปวด
ดูเหมือนลูกจะตื่นเต้นกว่าพ่อ อ๋อหลานละ
โอ้โหไม่รู้สึกอะไรเลย
โอ้โหขอบคุณค่ะสบายดี
นิ่มเหมือนเนี่ยมือฝีมือใช้ได้เลยเนี่ยมือหนึ่งเลย เต็ม10เต็มเลย
โอ้ ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวผมไปนั่งพักอยู่ตรงไหน
เสร็จจากตรงนี้ไปไหนต่อนะคะคุณหมอ
เดี๋ยวไปจุดที่8ค่ะ
ครับเดี๋ยวก็จะเป็นจุดพักคอยครับ
ที่ 8 ก็
พักคอยว่าเดี๋ยวตามคนไข้ มาผู้ให้บริการเลยนะครับ
อะไรครับ
มือเบาไหมครับ
โอ้โหเนี่ย
<laughs>
ผมก็ไปฉีดหลายที่ที่นี่เยี่ยมมาเข้ามา
ครับผมเชิญครับ เดี๋ยวเราจะพาไปนะครับจุดที่8เนี่ยจะเป็นจุดที่สแตมป์เวลาครับว่าครบ เวลาที่30นาทีเนี่ยเวลาที่เท่าไหร่นะครับก็สามารถดูที่หน้าจอได้นะครับหรือดูหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นเวลาที่ตรงกับในเครื่องนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เราจะเอาใบที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยไปสแตมป์เพื่อออกบัตรนัดในครั้งถัดไปนะครับว่าได้ถัดไปวันที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้เราก็จะมี จุดที่ รอคอยนั่งคอยนะครับ30นาทีถ้าใครอยากทานน้ำให้รับประทานตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะพาไปที่เข้าที่นั่งนะครับ ส่วนใครที่อาจจะยังไม่เคยสแกนหมอพร้อมต่างๆเนี่ยเราก็จะมี QR code ไว้ในหมอพร้อมเนี่ยจะมีเขาเรียกว่า มีบัตรนัดในตัวกับมีใบ certificate กรณีที่ได้รับครบแล้วนะครับอย่างที่ของผมเนี่ยครบแล้วเนี่ยแต่นี้ผมขออนุญาตเปิดจากตัว แอปหมอพร้อมพอเข้ามาเนี่ยก็เป็นชื่อผมเข้ามานะครับ แล้วก็สมมติถ้าเนื่องจากของผมได้วัคซีนครบแล้วเนี่ยมันก็จะมีตัว certificate ที่ออกมานะครับก็จะบอกว่าผมเนี่ยชื่ออะไรวันเกิดปีอะไรเลขที่ บัตรประชาชนอะไรนะครับได้รับเข็ม1วันที่เท่าไหร่เข็ม2วันที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะบอกว่าได้รับที่ไหนล็อตวัคซีนอะไรนะครับ เพื่อในการเช็คกลับนะครับแล้วก็เป็นสู่อนาคตเรื่องของพาสปอร์ต วัคซีนนะครับก็จะใช้จุดนี้ไปขอนะครับ
ซึ่งทุกคนที่เข้ามาตรงนี้ก็จะได้อยู่ในหมอพร้อมเรียบร้อยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับก็จะลงเข้าไปในหมอพร้อมให้แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเราก็จะให้สแกน QR code ด้านหลังนะครับ
อืมค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นจุดพักคอยนะครับถ้ามีปัญหาเราก็จะมีทางออกฉุกเฉินซึ่งจะมีทีมแพทย์พยาบาล ทีมวิสัญญีกับทีม ห้องฉุกเฉินนะครับที่รอ standby อยู่ในกรณีที่มีการผิดสังเกตนะครับเดี๋ยวเราพาไปดู
อาการผิดสังเกตเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ผิดสังเกตเช่นอยู่ดีๆมีอาการหน้าวูบใจสั่นหรือมีภาวะอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามันผิดปกติไปจากปกติของเรานะครับหรือมีผื่นขึ้นมานะครับหน้าแดงขึ้นมาอย่างเนี้ยนะครับ
ตั้งแต่ รับวัคซีนมานี่มีคนไข้เข้ามาใช้บริการคุณหมอยังคะ
ก็มีวันละ2-3คนอะค่ะส่วนใหญ่อาการไม่เยอะอะค่ะบางทีก็อาจจะเป็นพวกแบบเป็นศีรษะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คลื่นไส้อาเจียนมีบ้างอย่างเงี้ยค่ะกับมีผื่นคัน
ก็ไม่ได้เคส
ไม่รุนแรงค่ะก็เป็นอาการเล็กๆน้อยๆอะค่ะมาพักสังเกตอาการตรงนี้ก็สามารถกลับบ้านได้ค่ะ แล้ว
เพราะว่าการแพ้จะเกิดขึ้นอย่างที่บอกว่า30นาทีแรกก็รู้แล้วครับว่าถ้าแพ้เนื่องจากว่าเราเป็นวัคซีนใหม่เรายังไม่รู้ว่าใครจะแพ้บ้างดังนั้นเราจึงต้องติดตามอย่างใกล้ชิด
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะมีจุดที่เพิ่มเข้ามาก็เป็น one stop service ของเราอะค่ะสำหรับผู้ป่วยที่ติดเตียงบางทีมาด้วยรถเข็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พักที่ศูนย์ค่ะเราก็จะแยกมาให้ฉีดวัคซีนแล้วก็สังเกตอาการตรงนี้
ท้ายที่สุดจะมาฉีดด้านนี้ไม่ได้ไปรวมกับฆราวาส
ใช่ครับ
ค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้ามีฉุกเฉินจริงๆนะครับทางออกตรงนี้ก็จะมีรถ ambulance ที่รออยู่เพื่อไปส่งที่โรงพยาบาลวานรของเรา
ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆเลย
ใกล้ๆนี้
ค่ะก็ไม่ถึง5 นาทีค่ะก็อยู่ที่
ไม่ได้ไปขึ้นรถฉุกเฉินนะคะแต่เราจะไปดูว่าหลังจากที่ห้องออกจากตรงนี้มาแล้วเนี่ยมีรถฉุกเฉินรอจริงๆนะคะเดี๋ยวไปดูกัน
เชิญครับด้านซ้ายมือนะครับ
ซึ่งไม่ไกลเลยนะคะคุณหมอ
ใช่ครับ
ใช้เวลาแป๊บเดียวเนาะในการที่เราจะ transfer ถ้าเกิดฉุกเฉินจริงๆ
ใช่ครับก็จะมีรถรออยู่นะครับพร้อมคนขับก็นำสู่ห้องฉุกเฉินได้เลยนะครับ
ยังไม่ใช้บริการนะคะตอนนี้เป็นแค่ให้เห็นว่าต่อให้ไม่มีเราก็เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมครับ
ซึ่งโรงพยาบาลอยู่ข้างๆกันนี้เองนะคะคุณผู้ชมซึ่งไม่ได้ห่างไกลเลยใช้เวลา2
ใช่ครับ
นาทีก็ถึงแล้ว
ใช่ครับ
ถึงปุ๊บก็ transfer ต่อ
transfer ต่อได้เลยถ้ามีการอาการผิดปกติเราเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าเรามี register ของตัว สารสนเทศของโรงพยาบาล ข้อมูลที่ถูกคีย์ไปเนี่ยก็จะถูกหน้าห้อง ER ได้เลยว่าเรามีออเดอร์หรือมีความผิดปกติอะไรไป ก็เป็นการส่งต่อข้อมูลกันด้วย
ไม่ต้องไปนั่งเช็คประวัติอะไรกันอีกเหมือนที่ออกข่าวกันแล้วว่าโอ๊ย
เริ่มใหม่ ใช่ครับ รอครึ่งชั่วโมงรอครึ่งวันต่างๆนะครับ
อะไรอย่างนี้ วันนี้เป็นความสบายใจอย่างหนึ่งนะคะของรายการ Glocal Digiradio FM 107.25 MHz อยู่กับเภสัชกรนะคะชัยวัฒน์นะคะท่านก็ให้ข้อมูลตั้งแต่ต้นทางมาจนกระทั่งถึงรถ ambulance ปลายทางสุดท้ายซึ่งเรา
ไม่ออกทางนี้ครับเดี๋ยวเราออกทางนู้น
ไม่อยากให้ออกทางนี้เราไม่ได้อยากให้ออกทางนี้นะคะเราแค่ให้มาดูรถเฉยๆแต่เดี๋ยวเราจะกลับไปจุดเดิมเพราะทุกคนเนี่ยที่เข้ามากับเราก็จะกลับไปที่
<laughs> เดี๋ยวเราออกทางนู้นกันครับ ครับ ทางออก
จอดรถของตัวเองนะคะไม่ได้มาที่นี่นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมออย่างมากๆนะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ที่ให้ข้อมูลกับ FM 107.25 MHz Stay tuned อยู่กับเรานะคะ Facebook Live สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรพบกันทุกวันค่ะและจะเอาเรื่องราวดีๆมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ดีๆกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเช่นเคยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ